ถ้าวันนี้ปัญหาที่เราเจออุปสรรคที่เราเจอนะคะ มันทำให้เรารู้สึกแย่มากๆ เราเองอาจจะเป็นคนที่กำลังด้อยค่า ความสามารถของเราอยู่ก็ได้นะคะ เราไปจมอยู่กับห้วงอารมณ์ หรือไปติดอยู่กับหลุมดำที่มันทำให้เราเติบโตไม่ได้ เพราะฉะนั้นนะคะ สิ่งที่ดีที่สุดคืออย่าด้อยค่าบทเรียนล้ำค่าที่คุณได้เรียนรู้จากความล้มเหลวทั้งหมดของคุณค่ะ หาทางนะคะที่จะให้โอกาสตัวเองในการที่เรียนรู้จากเรื่องราวที่มันเคยเกิดขึ้นในอดีตนะคะ แล้วก็ถอดบทเรียนที่ดีที่สุดไม่ว่าจะเป็นคุณอาจจะเป็นคนที่ยอดเยี่ยมมากๆที่ก้าวข้ามผ่านจุดนั้นมาได้นะคะ คุณอาจจะกลายเป็นคนที่เป็นไอดอลความสำเร็จให้กับใครหลายๆคนก็ได้ในอนาคตนะคะ หรือคุณอาจจะกลายเป็นคนที่มีระบบหรือการจัดการชีวิตได้ดีมากขึ้นเรื่อยๆก็ได้นะคะ เพราะว่าสิ่งต่างๆที่มันเคยเกิดขึ้นนั่นเกิดจากการที่คุณได้ลงมือทำบางสิ่งบางอย่างแล้ว ถูกต้องไหมคะ คุณลงมือทำมันแล้วมันเกิดผลลัพธ์แล้ว แล้วมันแค่ไม่ work กับชีวิตคุณเท่านั้นนะคะ เพราะงั้นหาทางทำให้สิ่งที่มันไม่ work นั้นนะคะ เป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณ เพื่อให้คุณยกระดับชีวิตตัวเองให้เติบโตขึ้น รวมไปถึงให้คุณได้ใช้ประโยชน์จากความล้มเหลวนั้น หรือความผิดพลาดนั้นของคุณเอง เพื่อช่วยเหลือผู้อื่นในอนาคตด้วยค่ะ